ที่ดินที่มีราคาประเมินของกรมธนารักษ์สูงๆเนี่ยนะครับบางทีก็กลับกลายเป็นข้อเสียเหมือนกันนะครับอาทิตย์ก่อนมีเพื่อนเอเจนต์ส่งงานขายฝากมานะครับผมดูคร่าวๆแล้วก็น่าสนใจดีนะครับคร่าวๆก็คือเป็นที่ดินขนาด10ไร่นะครับอยู่ในที่ดินที่มีทำเลใช้ได้เลยนะครับพัฒนาต่อได้รอบๆเนี่ยมีโครงการบ้านอยู่แล้วเขาต้องการขายฝาก6ล้านครับก็ตกไร่ละ600,000เท่านั้นเองนะครับขณะที่ราคาประเมินของกรมธนารักษ์รายแปลงเนี่ยนะครับอยู่ที่11,200,000 บาทครับซึ่งก็ดูน่าสนใจดีใช่ไหมครับเราก็เลยอยากจะรับไว้ครับแต่คราวนี้เมื่อลงรายละเอียดต่อนะครับเคสนี้ไม่จบครับเหตุผลก็เพราะว่าเมื่อเราคำนวณค่าใช้จ่ายในวันโอนพร้อมกับภาษีต่างๆแล้วเนี่ยนะครับที่ต้องจ่ายให้กับสำนักงานที่ดินเนี่ยสูงมากเลยนะครับประมาณ1,100,000 บาททีเดียวนะครับซึ่งพอเจ้าของที่ดินเขารู้เนี่ยเขาก็ขอยกเลิกครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยสูงเกินไปนะครับและสาเหตุที่ทำให้ค่าใช้จ่ายในวันโอนสูงขนาดนี้เนี่ยนะครับเหตุผลก็เพราะว่าราคาประเมินที่ดินรายแปลงเนี่ยค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับยอดขายฝากนั่นเองนะครับดังนั้นก่อนที่จะตัดสินใจทำธุรกรรมอะไรนะครับก็อย่าลืมเช็คค่าธรรมเนียมค่าใช้จ่ายภาษีพวกนี้ที่จะต้องจ่ายในวันโอนก่อนที่จะตัดสินใจด้วยนะครับส่วนใครอยากเช็คราคาขายที่ดินซื้อขายที่ดินลองใช้TaladTeedin .com ดูนะครับ